พี่ไข่ต้มเปล่าโอ้ไม่เอาพี่ไข่ต้มเปล่าเฮ้ย
มองทางมั่งอยู่วะ
พี่ครับ ไอ้ไข่ที่แตกหล่นพื้นเนี่ยผมขอได้ไหมครับ
อะไรมาขงมาขออะไรไม่ได้เว้ยของซื้อของขาย
เดี๋ยวฉันซื้อให้เอง แล้วไข่เหลือกี่ฟองเดี๋ยวฉันเหมาหมดเลย อันนี้ไข่เอาไปกินนะคะพี่
โอ้ย ผมต้องขอบคุณน้องมากนะครับที่เมตตาผมครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ อะไรที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันเนาะ
โอ้ย เงินแม่งก็ไม่ค่อยมี แถมมาตกงานอีก โอ้ย ทำไมงานมันหายากจังโว้ย
ไข่ต้มพี่ไข่ต้มเปล่าโอ้
เฮ้ย
ไม่เอาพี่ไข่ต้มเปล่าเฮ้ย
มองทางมั่งอยู่วะโอ้
ขับภาษาอะไรเนี่ย
เสียรอบหมด
เสียรอบบ้านมึงสิ
เฮ้ย
โอ้ ยิ่งขายไม่ค่อยได้อยู่
พี่ครับ ไอ้ไข่ที่แตกหล่นพื้นเนี่ยผมขอได้ไหมครับ
อะไรมาขงมาขออะไรไม่ได้เว้ยของซื้อของขาย อ่ะแต่ถ้าอยากได้อ่ะขายครึ่งนึงครึ่งราคาเปล่า
เท่าไหร่ครับพี่
ก็สิบบาท
พอดี ผมมีตังค์อยู่ยี่สิบครับผมจะไปซื้อข้าวอีกอ่ะขอเถอะนะพี่นะ
ไม่ได้เว้ยของซื้อของขายถ้าไม่เอาถอยไปจะไปขายคนอื่น
ให้เขาไปเถอะค่ะ
ฮ่อ
เดี๋ยวฉันซื้อให้เอง แล้วไข่เหลือกี่ฟองเดี๋ยวฉันเหมาหมดเลย
ซื้อหมดนี่เลยเหรอ
ค่ะ
หมดนี่ก็ หกถุง ทั้งหมดเนี่ยจริงๆร้อยสิบบาท เอาแค่ร้อยหนึ่ง
เหมาหมดเลยค่ะ อันนี้ไข่เอาไปกินนะคะพี่
โอ้ย ผมต้องขอบคุณน้องมากนะครับที่เมตตาผมครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ อะไรที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันเนาะ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
ครับ
อ๋อ พี่คะ ต่อให้เรายากดีมีจนยังไงอ่ะ อย่าลักขโมยนะคะ เก็บขวดขายยังดีกว่า เราต้องสู้เพื่อความเป็นคนของเรานะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
สู้ๆค่ะ ไปก่อนนะคะ
ครับ
ทำไมออเดอร์มันตกฮวบขนาดนี้วะเนี่ย นี่บริษัทฉันจะ ไปรอดได้ยังไง เอาไงดี นี่ฉันต้องทิ้งบริษัทที่ฉันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไปจริงๆเหรอเนี่ย
อุตสา เก็บของเสร็จหรือยัง ถ้าเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบออกไปจากบริษัทนี้ได้ละ
แก้เสร็จแล้วล่ะพิมพ์ ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณเธอกับแฟนนะ ที่มาช่วยใช้หนี้ให้ฉันอะ ทำให้ฉันไม่ต้องล้มละลาย
โอ้ย พอดีมันก็แค่ เศษสตางค์นะจ๊ะ เพราะว่าบริษัทของเธอเนี่ยมันราคาถูกๆอะเนาะฉันก็ถือว่าฉันแค่แบบทำบุญช่วยเพื่อนในยามที่ตกต่ำอะ ดีกว่าปล่อยให้เธอต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนนะ <laughs> ลูกผู้หญิงที่ตกต่ำอับจนเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ หมาตัวเมียขี้เรื้อน แม้ว่าในแต่ก่อน เธอจะเป็นคนบ้านรวย มีพร้อมทุกอย่าง มีเงินไปใช้ที่โรงเรียนเป็นฟ่อน ฉันก็ได้ติดฉาเนาะ ขนาดผู้ชายที่ฉันหลงรัก ยังไปรักเธอเลย เพราะว่าเธอมัน รวย <laughs>
ฉันไม่คิดเลยนะพิมพ์ว่าเธอจะผูกใจเจ็บขนาดเนี้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะเธอจะให้แฟนเธอมาซื้อบริษัทฉันทำไม
โอ้ยอย่าทำตัวหยิ่งไปหน่อยเลยจ้า <laughs> ฉันบอกแล้วไง ว่ามันก็แค่เศษสตางค์ ฉันก็แค่อยากบอกให้เธอรู้ไว้อะนะว่าคนที่เธอเคยดูถูกเหยียดหยามเมื่อแต่ก่อนคนที่เธอเคยไล่ออกจากบริษัทของเธอ วันเนี้ย ฉันได้กลับมาซื้อบริษัทของเธอแล้วก็เป็นเจ้าของแทนเธอ
พิมพ์ ที่ฉันไล่เธอออกจากบริษัท เพราะว่าเธอยักยอกเงินพนักงาน นี่เธอจำไม่ได้หรือว่าเธอแกล้งลืม คนอย่างเธออะนะ ต่อให้ให้โอกาสอีกกี่ครั้งเธอมันก็ไม่สำนึก ขโมยเงินบริษัทแล้วก็โทษแม่บ้าน ถามจริงๆว่าเธอลืมจริงๆเหรอเรื่องเนี้ย เสียแรงนะ ที่ฉันคิดว่าเธออะเป็นเพื่อนที่น่าสงสารเป็นเพื่อนที่แสนดี เลยรับเธอเข้ามาทำงาน สุดท้ายวันนี้ สิ่งที่เธอคิดอ่ะ ก็มีแต่โทษฉัน
ถ้าใช่แล้วจะทำไม <laughs> ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเธอจะพูดอะไรร้ายๆให้ฉันอะ สิ่งที่ฉันสนอย่างเดียว คือตอนเนี้ย เธอต้องออกไปจากที่นี่ที่บริษัทของฉันได้แล้ว ออกไป และไม่ต้องกลับมาที่นี่ที่บริษัทของฉันอีก เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเธออีกต่อไปแล้วอุตสาหมันเป็นที่ของฉัน <laughs> ออกไป
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเป็นแบบนี้
ทนคะเจออะไรกันล่ะคะก็แม่นี่นะสิคะไม่ยอมออกไปจากบริษัทของเราค่ะ
จะไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น
อะ อะไรกันคะทน คุณพูดอะไรของคุณคะหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความอย่างที่ผมพูด จะไม่มีใครไปจากบริษัทอุตสา และน้องอุตสาจะต้องทำงานที่บริษัทนี้ และเป็นเจ้าของบริษัทต่อไป
เดี๋ยวนะคะทน น้องเหรอคะ ทำไมคุณต้องไปเรียกมันว่าน้องด้วยล่ะคะคุณจะไปนับญาติกับมันทำไมอ่ะ คนที่มีสิทธิ์คนเดียวในบริษัทเนี้ยก็คือคุณนะคะทน และคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณก็มีเพียงคนเดียวก็คือพิมพ์ค่ะไม่ใช่ยายอุตสาที่น่าสมเพชคนนี้
ผมควรนับญาติกับคนที่มีบุญคุณกับผมไม่ใช่หรือครับพิมพ์ ผมควรตอบแทนนางฟ้าที่มีความเมตตา ที่ช่วยเหลือคนไม่มีเงินซื้อไข่ต้มที่หล่นพื้นแตกแถมยังขายขึ้นราคา ไม่ใช่หรือครับพิมพ์
เดี๋ยวนะคะไข่ต้มโอ๊ยไข่ต้มอะไรกันพิมพ์งงไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
ผมควรตอบแทนเงินค่าข้าวสุก ที่ทำให้ผมกับแม่และน้อง ได้อิ่มไปเป็นเดือนไม่ใช่หรือครับพิมพ์ และคนที่คุณเรียกว่ามันที่อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละ คือคนที่ช่วยเหลือผมในยามลำบาก ไม่มีใครเลย น้องอุสาเนี่ย เป็นญาติที่ผมไม่รู้จักชื่อของเธอเลย
พี่ พี่คนที่จะซื้อไข่ต้มหล่นแตกวันนั้นใช่ไหมคะ
ครับน้อง ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่เมตตาพี่ในวันนั้น
แล้ว พี่มาช่วยอุตสาห์ได้ยังไงอะคะ
หลังจากวันนั้นน่ะ พี่ก็คือสู้ออกไปหางานทำสร้างเนื้อสร้างตัว มีวันนี้ได้ ก็เพราะว่าไข่ต้มของน้องวันนั้นแหละครับ
โอ๊ย ไม่ได้นะคะทน คุณจะให้ยายอุตสาที่ทำงานต่อไปไม่ได้นะคะ ถ้าคุณจะให้มันอยู่ที่นี่ พิมพ์ก็จะไปจากคุณทันทีค่ะ คุณเลือกเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะให้พิมพ์ทำงานแทนมัน หรือว่า จะให้พิมพ์อะออกไปจากชีวิตของคุณ คุณรักพิมพ์มากไม่ใช่เหรอคะ
ผมจะให้อุตสาห์ทำงานที่นี่ต่อไป และถ้าคุณไม่พอใจเนี่ย คุณก็ไปจากชีวิตผมเลย เพราะว่าผมเลือกผู้มีพระคุณ ที่ช่วยเหลือชีวิตผมไว้ มากกว่าคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้อย่างคุณ
ทน พิมพ์ไม่ยอมนะคะ พิมพ์ไม่ยอมนะคะ
ถ้าผมให้เงินคุณเนี่ยคุณจะยอมใช่ไหม ถ้าคุณยอมเนี่ยผมจะให้คุณตอนนี้เลยแต่ขออย่างหนึ่ง อย่ามายุ่งกับคุณอุตสา
พี่ไม่ยอมอะพี่ไม่ยอ
อย่าลืมนะ ว่าคุณเคยทำอะไรกับบริษัทผมไว้บ้าง ผมรู้ แต่ผมคิดว่าคุณน่ะจะกลับตัวกลับใจ ผมให้โอกาสคุณแล้ว แต่คุณไม่รับโอกาสจากผมเอง เพราะฉะนั้น เราจบกันเถอะพิมพ์
ตอน ตอนนี้คุณ
ไม่ครับ อะไรนะครับ
เอ่ออะไรเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ
เลขาแจ้งมาว่า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับจับคุณพิมพ์ เพราะบริษัทเก่าที่ทำงานอยู่เนี่ยแจ้งว่าคุณพิมพ์ยักยอกเงินห้าล้านบาท
ตำรวจไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้เอาเงินใครฉันไม่ได้เอาเงินใครมาไม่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 
สาต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ช่วยสา ไม่อย่างนั้นสาก็คงไม่รู้ว่า จะต้องทำยังไงต่อไปอะค่ะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณน้องมากครับถ้าไม่ได้ไข่ต้มในวันนั้นน่ะก็คงไม่มีพี่ในวันนี้แล้วครับ